กลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะใครต้องการเปิดรับความเป็นมงคลก็ไปกราบไหว้สักการะขอพรกันได้ที่ศาลเจ้าใต้ฮ่องกงต้นกำเนิดมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจากแม็คโครนะคะล่าสุดค่ะได้จับมือร่วมกับกรมการค้าภายในนะคะช่วยลดค่าครองชีพสินค้าเจกว่า สี่ร้อย รายการค่ะพร้อมชูแพ็คใหญ่ในราคาประหยัดที่สำคัญนะคะได้เพิ่มเมนู plant based ด้วยนะคะเป็นการเติมทางเลือกด้านสุขภาพให้ผู้บริโภคติดตามเรื่องราวดีๆนี้จากรายงานเลยค่ะ แม็คโครจัดเทศกาลกินเจอิ่มบุญอิ่มใจได้กุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมขานรับนโยบายภาครัฐร่วมมือกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ผ่านโครงการพาณิชย์ลดราคาเทศกาลกินเจเตรียมพร้อมสินค้าเจมากกว่า สี่ร้อย รายการที่ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้โปรตีนจากพืชอาหารเจสำเร็จรูปพร้อมทานเครื่องปรุงต่างๆรวมถึงเบเกอรี่สูตรเจเช่นครัวซองพริกไทยดำเจครัวซองโบโลน่าชีสเจมาจำหน่ายในราคาประหยัดทุกสาขาทั่วประเทศรวมถึงช่องทางออนไลน์พร้อมขานรับนโยบายความร่วมมือกับกรมการค้าภายในดูแลราคาสินค้าในช่วงเทศกาลระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคมนี้แม็คโครเผยว่าเทศกาลเจปีนี้คนเน้นความคุ้มค่าหันซื้อผักผลไม้และสินค้าแพ็คใหญ่ได้ราคาต่อหน่วยถูกลงจึงมีการเพิ่มรายการสินค้าเจแพ็คสุดคุ้มทั้งอาหารพร้อมทานของทานเล่นหรือกลุ่มสินค้าอาหารสดสดเด็ดเจ็ดวันนอกจากนี้คนยังหันมาให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้นเน้นการซื้อสินค้าที่มีความปลอดภัยต่อสุขภาพเห็นได้จากการเติบโตของอาหารเพื่อสุขภาพที่ทำจาก plant based ในรูปแบบอาหารพร้อมทานซึ่งมีหลากหลายเมนูรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นและข้อมูลจากหลายปีที่ผ่านมาผักสดยอดนิยมที่ขายดีในช่วงเทศกาลกินเจห้าอันดับแรกคือแครอทเห็ดเข็มทองกะหล่ำปลีผักกาดขาวและบรอกโคลี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่อง